ซ้ำเติมตัวเองอยู่หรือเปล่าคะ หลายคนนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเงิน บางคนก็มีหนี้สินด้วยค่ะ แต่ก็เฝ้านะคะ เฝ้าที่จะซ้ำเติมตัวเอง ด้วยการไถฟีดดูข่าวร้ายๆในเรื่องของการเงิน ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ก็อยากไปล่วงรู้ อยากจะไปรู้ความลับของเขา เปลี่ยนใหม่ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่แล้ว อย่านะคะ อย่าซ้ำเติมตัวเองค่ะ ให้ไปดูเรื่องราว เหตุการณ์ สถานการณ์ หรือข่าวอะไรก็ได้ในเรื่องดีๆ ในเรื่องของการเงิน ไปดูคนที่เขามีเงินเยอะๆ ไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จ ไปดูคนที่เขามีความสุข ให้ไปดูในเรื่องราวแบบนั้นนะคะ ปัญหาในเรื่องของการเงินก็เบาๆลงบ้างก็ได้ ไม่ต้องไปรับรู้มากนะคะ การที่เราไปรับรู้เรื่องร้ายๆในเรื่องของการเงิน นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังซ้ำเติมตัวเองอยู่ค่ะคุณรับรู้เรื่องแบบนี้สมองของคุณก็จดจำเรื่องร้ายๆในเรื่องของการเงิน ของมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาอยู่ ก็อยากจะมาช่วยคุณนะคะ แต่ท่านไม่รู้จะทำยังไงค่ะ เพราะคุณมีความเชื่อไปแล้วค่ะ ว่าปัญหาในเรื่องของการเงินไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะคุณตอกย้ำปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนใหม่ค่ะ ไปดูเรื่องราวเหตุการณ์เรื่องดีๆในเรื่องของการเงินนะคะ และลองสังเกตดูค่ะ การใช้ของมงคลของคุณนะคะ จะเห็นผลได้เร็วขึ้นค่ะ